พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท วันที่ 12 ตุลาคม รัตนโกสินทร์ศก 111 เวลา 4 ทุ่มเศษ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเบิกตัว มองซิเออร์กุสตาฟ โรลิน ยักมินส์ ชาวเบลเยียม ซึ่งจะมารับราชการในราชาธิปไตยสยาม อยู่ในกระทรวงต่างประเทศ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระพุทธเจ้าค่ะ Monsieur, I am pleased to welcome you to Siam. Your reputation as a jurist of great distinction has preceded you, and I have long looked forward to this meeting. We are currently at a pivotal moment for our kingdom, and I trust that your wisdom and counsel will be of great benefit to the progress and sovereignty of Siam.
Your Majesty, I am deeply honored by the trust Your Majesty has placed in me. I shall devote the entirety of my abilities, experience, and energy. I shall be as faithful and loyal a counselor to Your Majesty, the King of Siam.
Thank you, Monsieur. Your words give me great confidence. We have much work ahead of us, and I look forward to our collaboration for the future of this nation. Please, make yourself at home in our country.
การเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทของมองซิเออร์กุสตาฟโรลินยักมินในครานั้น คือจุดเริ่มต้นของการรับสนองพระบรมราชโองการ เพื่อปฏิรูประบบกฎหมายและศาลสยามให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศ อันเป็นพระราชประสงค์สำคัญในพระราชหฤทัยที่ช่วยให้สยามรอดพ้นจากการสูญเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขต และสามารถทวงคืนเอกราชทางการศาลจากมหาอำนาจตะวันตกได้สำเร็จในเวลาต่อมา เจ้าพระยาฝรั่งหนึ่งเดียวของกรุงรัตนโกสินทร์ กุสตาฟ โรลินยักมิน เจ้าพระยาอภัยราชา สยามานุกูลกิจ ผู้พิทักษ์แผ่นดิน และเกื้อกูลกิจการของสยามด้วยความจงรักภักดีอย่างสูงสุด สารคดีมีชีวิต สะท้อนมิติประวัติศาสตร์ สยามานุกูลกิจนิติธรรมประกาศ Siam Reformation.